ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในรายการเด็กเกมชนะครับผมวันนี้ผม ก็เห็นนะผมจะไปเก็บไดมอนด์อยู่แต่ ผมที่มันอยู่แล้วผมจะไป enchant แต่ผมก็ได้ enchant ชูท็อตไว้แล้วเอ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหน What the fuck นี่ผมก็ได้ enchant ได้นี่นะนี่ไง ยอดเยี่ยมอะครับ นี่ด้วยผมก็ได้มามัน มันยอดเยี่ยมเกินไปอะ ตรงพอดีขนาดนั้นเลย แต่นี่จุดประสงค์วันนี้เราก็จะ พาไปดูอะไรนิดหนึ่งที่ผมเจอ ผมได้ อาหารกู เอาไปอาหารอาหาร อาหารอาหารถอดทดไปด้วยกดได้ด้วย อ่ะ อาหารกู อาหารอาหาร อาหารอาหารกูล่ะ อาหารหายไปไหนหมดจ๊ะ ที่รักจ้ะ ผมก็ได้ครับดาบใหม่แล้วอยากจะ enchant น่ะ อาจ้า พี่มาแล้วจ้ะ อาหาร ชี เชี่ย เชี่ยได้โคตรน้อยว่ะ เชี่ยมันโคตรน้อยว่ะ ไม่ได้เนื้อไก่เยอะหรือยังวะ อู้ แม่ง โอ้ what the fuck แม่งไก่แค่สองตัว โอ้ what the โอ้ย โอ้ได้โคตรเยอะโอเคไปไปไป ชี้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  ไปลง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 ไอ้ แป๊บนึงนะกูจำไม่ได้ว่าอยู่ไหน อ๋อ ผมวางประตูไว้ผมวางประตูไอ้ผมวางประตูไว้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยไม่อยากใช้เลย ไอ้ก็เปิดเป็นบ้าว่ะ อืมมันสูงเกินไปไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมันสูงเกินไป มันสูงเกินไปแล้ว มันสูงเกินไป มัน สูงไป เออ โอ้โหต่อต่อ ต่อต่อไอ้เชี่ยต่อดีวะ ต่อต่ ต่อ จุ๊บ ไอ้เชี่ยแม่งโคตรโคตรโคตรเลย โอ้ยขึ้นไปขึ้นไปข้างบน spawner spawn spawner จ้า นี่ไงจ้าไม่ได้วางประตูไว้จ้า อ้าวเจอ นี่ไงจ้า มันเป็น spawner ที่ใหญ่โคตรเลยครับมันโนนี่ครับ มันใหญ่โคตรเลย โอ้โห ดูนี่นะครับ ไอ้เชี่ยกูได้ขี่ม้าได้ติดนะ โอ้ยมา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  โอ้สุดยอดไม่งได้เพชรด้วยไม่งได้ชุดของเพชรด้วยยัดเก้ ผมยังไม่ได้ไอ้ของนะครับผม เอออยู่อ่ะมันโอจัดจริงๆเลยทำไมมันมีซ้ำกันวะหนังสืออะไร ของเออฟอร์จูน ฮะเปิดฟักไม่รู้เรื่อง อ่ะไป กลับนะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้มาทำอะไรเนาะ เฮ้ยลืม capture ว่ะลืม capture capture ว่าจะเอ้ยขึ้นยากชิบเป่งเลยว่ะ กดกดยังเสียง เจ๊ เจ๊ โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอ้ก็การงานก็ไปได้ดีนะครับ ผมก็การงานไปได้ดีเลยนะครับคุณดูคุณนี่ ไก่นะครับได้เป็นสองชุดสามชุดเลยนะครับ คุณดูคุณดูเอ้ยเดี๋ยวมันมีไอ้เหี้ยนี่ไอ้นั่นนี่กูว่านะ กูเบื่อว่ะกูเบื่อไอ้ติ๊กไก่กูต้องเอามาทุกครั้งเลยใช่ไหม The fucker นี่ ฐานผมก็ไปแอบเติมมานะครับ เฮ้นี่ไง ไปวันนี้เจอไหม ท่องโลกกว้าง ผมจะมาไปท่องโลกกว้างโดยการขี่ม้าครับ โอเค ก็จะ เก็บของแป๊บ เก็บแป๊บ เปิดออกมาเงินออกมาไม่พอ เชี่ยวกระดูกโคตรเยิ้ม นี่เอาไปด้วยแล้วก็อาหารคุณจะไปเปลี่ยนนะ นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า แต่กูอยากให้ไก่มันเต็มไอ้นั่นแล้วอ่ะมันยังไม่เต็มเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมก็ได้ไปปักท็อตมันนิดหนึ่ง บอกเลยฐานกูเนี่ย เชี่ยเอ้ยไกลมากครึ่งนึง จ้ะ นี่เออเอามาลากมา เออตั้งไว้ตรงนี้จุ๊บ โอเค เชือกเอามาได้ยังไม่ต้องเอามาก็ได้ โอเค ไปกันละยองซียองผมก็ได้จับม้ามาแล้ว เชี่ย นี่ก็มากากมาก นี่ผมไม่ได้โปรนะ ไม่เพื่อนเพื่อน เฮ้ย กูกดไม่ได้เหรอ บักอะไรของมันวะ บักอะไรวะ กูจะใส่นี่ให้ไง เดี๋ยวผมขอมาเป็นเออไม่ใช่เหมือนในคอมนะ แป๊บนึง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  แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยมันใส่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ย กูเล็งที่เป้าหัวดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิ เอาจริงดิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยใส่ยังไงวะ แป๊บนึงแป๊บ แป๊บนึงครับ แป๊บนึง โดนเลยชัดไอ้สัส กูโดนไม่ได้อีกเอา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 ไอ้เชี่ยแม่ง เออ เดี๋ยวก็ตกเลย เฮ้ยใส่ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยมึงเอาจริงดิวะ เฮ้ยกูใส่ไม่ได้อะ เฮ้ยมึงเอาจริงดิ เฮ้ยมึงเอาจริงดิเว้ย เฮ้ยเอาจริงดิวะ ขอกลับเป็นคอมแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยไม่ใช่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  แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม จับจับ จับจับ โอเค หิวอ่ะกินหน่อย ทำเอาอร่อยว่ะ ไอ้ไอ้ไอ้จะมาหน่อยจะมาจะมาจะมาหน่อย จับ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  ขอขึ้นหน่อยนะนะ เฮ้ยมึงยังไม่รักกูทีวะ กูพาจากชาติหมามาเกิดกูจะฆ่ามึงให้ตายว่ะ อยากจะฆ่ามึงว่ะเคดี กูไปเอาตัวใหม่ก็ได้ว่ะ เฮ้ยแบตจะหมดแล้ว นัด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 แล้วก็เออกลับมาอยู่กันต่อนะไม่รู้จะมาทำอะไรแล้ววันนี้ก็ ยังไม่จบ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ทัช โอ เค โอเค ไป เลยไปกันเลย เราปักทอดไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าภาพมันจะสวยขึ้น นะ ก็ไม่เป็นไร นี่คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ ผมก็ได้ย้ายมันมาแล้ว แน่มันยังไม่ฟีเจอริงกันนะครับ เออ เฮ้ยไหนอีกตัวนึงวะ เฮ้ยตัวนึงอ๋อนี่ไง farmer โอ้ย โอ้โหตำของก็แลกของกับ เอ็น พี ซี เฮ้ยตังอยู่ไหนวะ ไปก็เปิดกันไป ชิคกี้พาย ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยมันผิดเพี้ยนแล้ว ไปต่อไปก็กดกันมา เฮ้เฮฮาฮาเฮเฮเฮ ก็ต้องคิดว่ามาปักตะได้ทั่ว อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้า intro นี้กากเกินไป ก็ต้องขออภัย เดี๋ยวผมค่อยพัฒนานะครับผม เย็ดแค่